CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย กับดร.ภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ CinemaCafe ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังสวัสดีป้าหมูด้วย
สวัสดีจ้า
ค่ะพบกับเราทั้งสองคนอีกแล้วนะคะในรายการ Cinema Cafe
อ่ะฮะ
ช่วงนี้ก็เป็น สัปดาห์สุดท้าย
ของเดือนตุลา
ของเดือนตุลาคมแล้ว
อ่า
นะไม่รู้ว่า เหตุการณ์บ้านเมืองจะเป็นอย่างไรบ้าง ส
<laughs>
ภาวะ อะไรนะสภาพอากาศจะเป็นยังไงหวังว่าจะทุกคนทุกท่านจะอยู่รอดปลอดภัย
เออ เนาะเดือนที่ผ่านมานี่ก็ระทึกตลอดเลยนะ ไล่มาตั้งแต่ภาคเหนือ เนาะ
ก็มันก็ค่อยๆไล่ลงมา
ค่อยๆไล่ลงมาละ สู่ที่ราบภาคกลางละ <laughs>
สู่ที่ เหลือแต่กรุงเทพและปริมณฑล
เออ
ว่าจะอยู่รอดหรือเปล่านะแต่ว่า
เออ
ถ้าเทปนี้ออกคือพอดีว่าเราอัดเทปค่อนข้างเร็ว
อืม
นะก็เลยอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวมากนักนะหวังว่าถ้าเทปนี้ออกเนี่ยทุกอย่างน่าจะโอเคละคือถ้าผ่านไปได้ก็น่าจะแบบอยู่รอดปลอดภัย
อืม อ่า
นะก็ว่ากันไป นะคะก็สำหรับ
อืม
เทปนี้สัปดาห์นี้นะคะก็จะมาชวนคุณผู้ฟังของดิฉันเนี่ยชวนดูหนังไทย
อืม ฮะเหรอ
อ้าว ก็เรื่อง The Last Breath of สามย่านไงหนังไทยนะหนังที่ได้รับรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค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 
นะสารคดียอดเยี่ยมนะ
สุพรรณหงส์ทองคำ
สุพรรณหงส์ทองคำสุพรรณหงส์
น้องเนติวิทย์ขึ้นไปรับรางวัลใช่ไหม
ครั้งที่ 32 ใช่เพราะเขาเป็นโปรดิวเซอร์
จริงเหรอเก่งจังเล
ใช่ แล้วก็เป็นหนึ่งในหนึ่งเขาเรียกอะไรก็อยู่ในเป็น
ย
subject ในนั้นด้วยเป็นคนให้บทสัมภาษณ์เนาะ
อืม อืม
ไม่แน่ใจว่ามีชื่อภาษาไทยหรือเปล่า แต่ว่ามัน
เหมือน มี
ชื่อภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า The Last Breath of สามย่านก็คือลมหายใจสุดท้ายของสามย่าน
อืม
นะก็จริงๆก็พูดเรื่องราวของ เขาเรียกอะไรมันเป็นบันทึกการต่อสู้
อืม
นะของนิสิต ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะก็คือต่อสู้เรื่องอะไรก็คือต่อสู้เพื่อปกป้องศาลเจ้าแม่ทับทิม
อืม
ป้าเคยไปไหม
ไม่เคย
นี่ดิฉันก็ไม่เคยไป
ก็ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนจุฬา
อย่างว่าไม่ได้เรียนจุฬา
ไปแต่สามย่านมิตรทาวน์ไปแต่เฮาส์ดูหนังเฉย
นะ นะก็เลยเอ๊ะอยู่ตรงไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่า
ๆอืม
อยากพอดูจบแล้วก็อยากจะไป
อืม
เขาเรียกอะไรกราบไหว้เหรอ อยากจะไป
ก็ สักการะ
บูชาสักการะสักครั้งหนึ่ง
อืม
นะคะเพราะจริงๆแล้วเห็นว่าตัวศาลเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยก็คือเหมือนกับอยู่เป็นเขาก็เปรียบเสมือนเป็นจิตวิญญาณแล้วก็ความทรงจำของคนในพื้นที่
อ
นะจริงๆเขาจะมีคนเฝ้าศาลเนาะ
ืม เออ
ในสารคดีเนี่ยก็คือชื่อว่าพี่นกนะคุณนกใช่
อืมผู้หญิง อืม
นะคุณเพ็ญประภาพลอยศรีสวยเขาบอกว่าเป็นผู้ดูแลศาลเจ้า
อืม
นะคะแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับว่าจะมีการย้าย
อืม
ศาลเจ้าแล้วก็ทางเขาก็พูดชัดเจนนะว่าก็คือทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เขามีโครงการพัฒนาพื้นที่
อืม
นะของสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขามีชื่อย่อด้วยนะก็คือ PMCU
อ๋อ
แล้วก็เหมือนกับว่าจะย้ายศาลนะแล้วก็จะเชิญคือจะไม่ให้อยู่แล้วก็เหมือนไปทำศาลใหม่
อืม
แล้วก็ตัวเจ้าแม่ทับทิมก็ไม่ใช่เจ้าแม่ทับทิมองค์จริง
อื
องค์แบบองค์ดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ม อ้าวแล้วองค์จริงจะเอาไว้ไหนอ่ะ
ก็คือเหมือน จะไม่ให้อยู่แล้วอ่ะ จะเชิญออกแล้วก็ไปสร้าง
อ๋อ
คือเชิญนะแล้วคุณนกเขาไม่ให้องค์จริงอ่ะก็เลยไปสร้างองค์ใหม่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยดิฉันดูแล้วดิฉันก็งงไปหมดแต่เอาเป็นว่า
องค์ใหม่ขึ้นมาองค์จำลอง
คือมันเป็นในสารคดีเนี่ยมันว่าด้วยการต่อสู้ทีเนี้ย
อืม
มันอาจจะไม่เหมือนการต่อสู้ปกติในเวลาเราต่อสู้เพื่อไม่ให้ใครมาไล่ที่เรามันมักจะเป็นคนในพื้นที่
อ่า อืม
ถูกไหม
ถูก
คนในพื้นที่แล้วก็ส่วนมากมันจะเป็นผู้สูงอายุ คนที่เขาอยู่มาดั้งเดิมคนที่เขาอยู่กับพื้นที่ตรงนี้มานาน
ส่วน อืม ส่วนมากเป็นแบบชุมชนแออัดอ่ะ
เขาหวงแหนแต่อันเนี้ยการต่อสู้ครั้งนี้มันกลับกันไงเพราะว่าคนที่มาต่อสู้คือนิสิตจุฬาที่เป็นคนรุ่นใหม่
อืม เออ อืม
มันก็เลยแบบเอ๊ะ ทั้งที่นิสิตจุฬาบอกว่าทำไมจะต้อง ทุบศาลนี้ทิ้งล่ะก็คุณ ก็พัฒนาความเจริญ
พื้นที่ไป
พื้นที่ไปโดยที่
ตัวนี้ก็ยังอยู่
ก็ยังคงไว้ให้เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรให้เป็นประวัติศาสตร์
อืม
ให้เป็นการ
อืม
ระลึกถึง
นี่ฉันยิ้มเพราะอะไรป่ะสกาล่ายังไม่เหลือเลย
นั่นแหละ
เห็นไหม
อารมณ์เดียวกัน
สกาล่าที่มันน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้น่ะ
ก็ไปแล้วไง ก็ไปแล้ว
ก็เกลี้ยง นะ
ใช่ก็เลยเนี่ยมันก็เลยดูแบบเอ๊ะเหมือนกับว่ามันก็มีความขัดกันแต่ในความขัดกันนั้นก็คือเหมือนอย่างที่บอกนะนิสิตจุฬาเนี่ยเขาเป็นคนเป็นเหมือนกับตัวแทน
อ่ะ อืม อืม
ที่นำโดยน้องเนติวิทย์นะโชติพัฒน์ไพศาลเนี่ยแล้วก็มี
เนติวิทย์
เพื่อนๆของเนติวิทย์เนี่ยเข้าไป คือตอนแรกเนี่ยก็เหมือนต่อสู้อยู่ข้างนอกสักพักหนึ่งก็เข้าไปเป็นกรรมการสมมติเขาอะไรเข้าไปเป็นหนึ่งในกรรมการที่ดูแลศาลด้วยอ่ะคือเอาตัวค่อยๆเข้าไปอ่ะ
อ๋อ อืมอืม
เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ในการต่อสู้นะไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้ยังอยู่หรือเปล่า
อืม หมายถึงศาลเจ้า
ศาล
อยากรู้เหมือนกันเนี่ยอยู่ตรงไหนอ่ะใน
ต้องไปหาดู นั่นแหละไม่รู้เขา
เรื่องตรงไหนของสามย่านอ่ะ
ไม่ได้บอกนะป้าแต่เหมือนกับว่าเท่าที่ดูอ่ะก็คือว่าอยู่ตรงกลางแล้วข้างๆก็เป็นตึกที่กำลังสร้างขึ้นใหม่
เหรอ อ่า อ่า
แล้ว
อ๋อ
ก็มีคำถามว่า
อืม
ก็สร้างได้นี่ทำไมจะต้องไล่ ก็สร้างไปสิ
เนอะ มันแปลกมากเลยอ่ะหรือว่าภูมิทัศน์มันไม่งามไม่งดหรืออะไร
ก็ สร้างไปแล้วก็ เออ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยเขาก็แบบเป็นทางเข้าอ่ะ
เออ
ภาพในใบปิดคือเป็นทางเข้าศาลที่เหลือเอาไว้แล้วก็สองข้างอ่ะเขากั้นขึ้นมา
เป็นตึก อืม
เป็นเขตพื้นที่ก่อสร้าง
เหรอ
อ่า
โอ้
นะซึ่งก็ มันดูแล้วมันก็ทำไมต้อง
เรื่องเรื่องบางอย่างมันก็เว้นวรรคบ้างก็ได้
อืม
เออมันจะมีตึกทุกอณูเลยเหรอ
นั่นสิ
อะไรอย่างนั้นน่ะ
ใช่ก็เหมือนสกาล่าไง
จริง โอ้โทรพูดเชื่อไหมเหมือนปัดสายสะดือไม่ได้ไป
<laughs> เราพูดแล้วเราก็
สยามสแควร์เลยแต่ก็นั่นแหละปูนี้แล้วมันก็ไม่ได้ไปแต่ว่าเรา
เออ
อย่างกรณีสกาล่าอย่างเงี้ยเอาไปทำประโยชน์อะไรได้ตั้งเยอะแยะ
อืม อืมแล้วก็มีเหมือนกับว่าเขาก็ไปสัมภาษณ์ส่วนใหญ่อะก็มีคนคอมเมนต์นะว่ามันเป็น สารคดีที่สัมภาษณ์ subject หรือสัมภาษณ์
ฝ่ายเดียวใช่ป่ะ
ฝ่ายเดียวใช่
ก็คือสัมภาษณ์เนติวิทย์เหรอ
แก๊งก็คือเด็กนิสิตจุฬาแล้วก็พี่นก
อ๋อเออเออใช่
แค่นั้น ไม่ได้มาสัมภาษณ์ทาง PMCU แต่ก็เดาว่าคงจะพยายามขอเข้าไปสัมภาษณ์แล้วแหละแต่ว่าก็คงไม่ได้ก็คง
เออนั่นเด็ก <laughs> เขาก็คงไม่อยากจะยุ่งด้วยหรอกใช่ไหมล่ะ
เออ เออ นะแล้วก็มีประโยคนึงนะที่ผู้ให้สัมภาษณ์ในสารคดีบอกว่าจุฬาพยายามทำตัวเหมือนรัฐบาลไทย
เออ โอ้
คุณผู้ฟัง
รัฐบาลไหนอ่ะ
คุณผู้ฟังอยากรู้คุณผู้ฟังต้องไปดูเอาเองนะด
รัฐบาลไหน เอิอ
ฉัน ใช่
อ่ามีใน Netflix ใช่ไหม
ใช่เพิ่งเข้าไงก็เลยเนี่ยรีบมารีวิวให้คุณผู้ฟังได้
เออ เออ เออ
ไปดูเพราะว่าจำได้ว่าเขาเคยฉายในโรงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เคยฉายที่เฮาส์
แล้วก็ แล้วไม่ทันเราไม่ทันได้ดูกัน
อืมไม่ได้ดูเหมือนกัน
นะว่ายังไง
อืม
ก็เหมือนอย่างที่บอกเราแม้ว่าเราจะไม่ใช่ นิสิตจุฬาเนาะแต่เราดูแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า มันเป็นความผูกพันของคนในพื้นที่ แล้วบางคนเขาก็มา
เออ
คุณนกเนี่ยเขาก็พูดทำนองว่าจริงๆก็ไม่ใช่แค่คนในพื้นที่ที่มาไหว้เนาะบางทีก็มีจากต่างประเทศก็มานะต่างจังหวัดก็มาที่เขาจะมาไหว้
อืม อืม
เจ้าแม่ทับทิมแล้วเขาก็มีการเล่าถึงประวัติของเจ้าแม่ทับทิมด้วยว่า
อืม
มีเหตุการณ์ที่ทำให้ท่านแบบ เป็นที่เคารพมีความศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยอันนี้ก็อย่างว่ามันเป็นประวัติศาสตร์
อืม อืม จริงๆเรามองในไม่ใช่เรื่องความเชื่อนะเรามองในเรื่องของแง่มุมประวัติศาสตร์แล้วก็
ใช่ ใช่
เรื่องของ ชาวบ้านอ่ะ
ใช่
คนในพื้นที่อะไรเงี้ยเห็น
ใช่
ศีรษะเขาบ้างใช่ไหมอ่ะเออแล้วคุณจะแบบว่าสร้างแต่ตึกแล้วก็พัฒนาพื้นที่บางทีเราแบ่งพื้นที่อย่างนี้เอาไว้มันก็จริงๆแล้วมันกลายเป็นสร้างเอกลักษณ์ที่ดีให้กับพื้นที่ตรงนั้นด้วยซ้ำไป
<laughs> ใช่เออนั่นแหละ อืม จริงๆมันก็แค่
ตีดเดียว
มันก็ไม่ได้ว่าใหญ่โตนะหมายถึงมันไม่ใช่แบบ
เออ อาใช่ใช่
มันไม่ใช่ว่าคุณทุบคอนโดแล้วจะไปสร้างที่ใหม่แล้วมันนี่มันเป็นแค่ศาลเจ้ากับพื้นที่
อืม
อีกบริเวณไม่ได้กว้างแบบโอ้โหไม่ใช่แบบ
อา อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะเราว่ามันเหมือนต้องการแสดงศักยภาพ
เออ อืม
นึกออกไหมว่าฉันสามารถจัดการพื้นที่ตรงนี้ได้แบบราบคาบ
แสดงอำนาจ
อา เออใช่นั่นแหละ
<laughs> เออ เขาถึงบอกไงว่าอันนี้เป็นคำโค้ดนะจุฬาพยายามทำตัวเหมือนรัฐบาลไทย
เออ
<laughs> นะอ่ะก็ลองดูนะเพราะว่าก็นานๆเราจะมีสารคดีที่ทำโดยเขาเรียกว่าอะไรทำโดยเป็นสารคดีสัญชาติไทยอ่ะสัญชาติเราเอง
<laughs> อา เออแล้วก็เป็นคนกลุ่มเล็กๆเนาะเออเตติวิทย์จบแล้วมั้ง
อ่านั่นแหละ ใช่มันรู้น่าจบอย่างเออนั่นสิเป็นคำถาม
เออ จบแล้วคิดว่าจบแล้วนะเขารุ่นเดียวกับหลานแล้วอะ
แล้วก็
แล้วก็ เนติวิทย์ไม่อยากจะพูดเลยเอ้ยยิ่งโตยิ่งหล่อ
อุ๊ย
<laughs> หน้าตาดีเอาจริงๆ
เหรอไม่ทันได้คิดอะไรตรงนั้นอ่าอ่า
เออเห็น เห็นไม่เห็นตั้งแต่เขาเป็นนักเรียนแล้วเออหน้าแบบพอเนติวิทย์โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน้าตาดีและบุคลิกดีเลยอะ
อ่าใช่ อ่าอาจจะว่าด้วยวิธีความคิดด้วยการพูดการจาอะไรเงี้ย
ความคิด โอ้โหมันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยอะ
เรื่องนี้ก็เหมือนกันเนาะไปดูมันไม่ได้มีความก้าวร้าวอะไรของนิสิตเลยมันก็เป็นการแค่สงสัยถือไมค์เข้าไปถามแล้วก็แบบถูกกีดกันหรืออะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าคนที่รุนแรงอ่ะเป็นฝั่งผู้ใหญ่
อืม อืม เออแต่สารคดีก็
ซับ นั่นแหละอ่าใช่ถูกมันก็นำเสนอ
<laughs> ใช่ไหมมันก็นำเสนอบังเอิญว่ามัน่ได้ข้างเดียวด้วยใช่ไหม
ในภาพใช อ่าใช่
เออ
นะโอเคฝากไว้แล้วกันนะ The Last Breath of สามย่านนะคะอ่ะหมดหนังของดิฉันแล้วของป้า
อ่า มาวิวกับป้าดีกว่าเออ
อ๋อนี่เป็นหนังหวีดหวิว
วิววิว
<laughs> เดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
มาค่ะป้าหนังว่าวิว
หนังว่าวิว
เป่านกหวีด
18บวกอย่าให้ เด็กๆได้ดูทีเดียวเชียว
ต้องไปแอบดูแล้วงั้นนะ
ระดับคุณเนี่ยไม่ต้องแอบแล้วเปิดด
อ้าว เดี๋ยวูลูกมาถามดูอะไร
อ๋อเปิดดูวันที่ลูกไปอยู่เด็ก
เออ <laughs>
Mothering Sunday แน่ Mothering Sunday อุบัติรักวันแม่ ชื่อมันก็ไม่น่าจะวิบฟิวอะไรนะ
เออมันน่าจะเป็นแบบว่าอะไรนะ
วันแม่เทิดทูนพระคุณแม่ใช่ไหม
เออหนัง feel good อะไรอย่างงี้หนัง family ครอบครัว
มันก็
อ๋อไม่เลยฮะ
วันแม่ มือ ขอไป กำกับโดยคุณอีวาฮัสสันเนาะ คือเรื่องนี้เป็นหนังอังกฤษเนาะแล้วก็อันนี้เคยเป็นนวนิยายมาก่อนเขียนโดยคุณเกรแฮมสวิฟต์
อืม
ป
อืมี
2021 ก็
เอ้าก็ เร็วๆนี้เลยนะ
เร็วๆนี้นะเร็วๆนี้อ่ะ
ใช่
ทีนี้หนังเรื่องนี้เรา เลือกมาเพราะว่าเราอยากดูหนังย้อนยุคสวยๆหนังเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ประวัติศาสตร์อะไร
เดี๋ยวดูต่อเรื่องเนี้ยมันเกิด เหตุการณ์นะ หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
อืม
คือหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแน่นอนสงครามอ่ะผู้คนมันก็สูญเสียไปหมดไม่ว่าจะยากดีมีจนน่ะนะ ทีนี้เรื่องนี้ก็ไปโฟกัสที่ น้องเจนชื่อน้องเจนแฟร์ชายเนาะ
อืม
แสดงโดยคุณโอเดซ่ายัง น้องเจนเนี่ยเป็นสาวใช้อะสาวใช้ในบ้านแบบบ้านตระกูลใหญ่ตระกูลคนรวยที่แบบว่าจะต้อง วางมีดซ่อมนู่นนี่นั่นอะไรต้องเป๊ะปังอลังเวอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่าอ่าอ่า
จะดินเนอร์จะอะไรอย่างเงี้ยชุดต้องเป๊ะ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 
สืบสันดาน
ผู้ดีอ่ะผู้ดีอังกฤษอ่ะผู้ดีอังกฤษการจะเสิร์ฟหรือว่าแม้แต่ชุดสาวใช้ยังสวยเลยอ่ะสวยกริบเลยมียูนิฟอร์มทุกอย่างเป๊ะเป็นระเบียบ
ผู้ดีผู้ดี อ่าต้องมียูนิฟอร์ม
แต่ หน้าของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเนี่ย เศร้า
อ๋อ
ไม่ว่าชุดจะเป๊ะยังไงมันเศร้าเนี่ย
อืม
คุณผู้ชายก็แสดงโดยคุณโคลินเฟิร์ส
อ๋อคอลินเฟิร์ส
แล้วก็คุณผู้หญิงก็คือโอลิเวียโคลแมน
อืม
สองคนเล่นเหมือนไม่ได้เล่นน่ะคือเก่าแล้วนะแล้วแต่หน้ามันเศร้าอ่ะหน้ามันแบบไม่ต้องฟูมฟายไม่ต้องอะไรเลย
อืม อืม
มันเศร้าเพราะว่าครอบครัวนีเว่นอ่ะตระกูลนีเว่นเนี่ยสูญเสียลูกชาย
อืม
หมดเลย
ฮะ
หมดเลย
ไปไหนหมด
ตายในสงครามอ่ะตายในสงครามก็เหลือแต่
สงคราม
คุณผู้ชายคุณผู้หญิงแล้วก็สาวใช้อีกสองคน
อืม
ทีนี้พอเปิดฉากมา นี่ไง Mothering Sunday ก็คือวันแม่วันแม่เนี่ยที่อังกฤษเขาจะมีเงื่อนไขว่า คนรับใช้น่ะจะได้รับการอนุญาตจากเจ้านายเนาะในช่วงบ่ายวันอาทิตย์แค่ครึ่งวันนะ
อืม อืม
บ่ายวันอาทิตย์ว่าเธอจะไปไหนก็ได้
อืม
ใช้ชีวิตตามอิสระโดยทั่วไปก็คือให้กลับไปหาแม่
อ่า
แต่น้องเจนเธอเป็นลูกกำพร้า
ว่า
แม่ไม่หาผู้ชายดีกว่า
แม่ไม่มี
<laughs> จริงจ้ริงจริงจ้าเพราะนั้น
โอ เลิศ <laughs> น่าดูแล้ว
เห็นปะก็แท้ก็ฉันไม่มีแม่หานี่เออนะคือจริงๆตอนช่วงเช้าก็มีโทรศัพท์ปึ้งส่งซิกมาแล้ว
เออ
เธอก็ yes yes no no yes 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 อะไรก็ว่า <laughs> โอเคโอเคโอเค
<laughs> อะไรของป้าเนี่ย
อ้าวมันก็ต้องส่งซิกกันจะพูดมากไม่ได้ใช่ไหมก็เจ้านายอยู่อ่ะเออโอเค
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
นะ เดี๋ยวเจอกันอะไรนิดๆหน่อยๆพอ
อ่า ไปหาแม่อ่ะ
สื่อสาร เขาก็รู้อยู่แล้วไม่ได้ไปหาแม่ไม่มีแม่แต่ว่าก็เธอก็ไปพักผ่อนเธอ
แต่ก็ไม่รู้ว่าชีหายไปไหนอ่า
ทุกคนทุกทั้งหมดก็จะพูดหุยวันนี้อากาศดีจังเลย
อืม
นะเจนก็อยากจะไปหน่อยก็ไปแล้วคุณผู้ชายก็ให้เงินมา1 เหรียญ
อ่ะ
แล้วน้องก็ขี่จักรยานไป
อืม
นะไอ้เพื่อนคนรับใช้ด้วยกันก็ไปหาแม่
อ่ะ
บ่นกับปเฮ้ย เดี๋ยวแม่ก็บ่นอีกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่นี่ยิ้มแฉ่งเลยไปแล้วจ้าฉันปั่นแนบเลยจ้าจักรยานนะ
อ่า <laughs>
ก็ไปหาคุณพอล
อืม
คุณพอลเชอริงแฮมรู้สึกเสียงคุณนี่มันใส <laughs> ดูมีส่วนร่วม อ่ะ น้องก็ปั่นไปหาคุณพอลเชอริงแฮมซึ่งก็เป็นครอบครัวที่แบบว่า รวยร่ำรวยตระกูลขุนนางพอๆกันอ่ะ status เขาก็พอๆกันแล้วก็
อืม
แน่นอนเขาแอบรักกันอ่ะ
แล้วคุณพอนี่เป็นอะไรเป็น
ก็ เป็น
เจ้า
คือตระกูลเชอริงแฮมเนี่ยก็มีคุณพ่อคุณแม่และเหลือลูกชายก็คือคุณพอลนี่แหละ
อ๋อเป็นเจ้าของเป็นลูกชายเจ้าของตระกูลด้วย
ถูก
ไม่ใช่คนรับใช้
ไม่ใช่
ไม่อ่า
คุณผู้ชายผู้สูงศักดิ์
อ๋อกับน้องเจนที่เป็นสาวรับใช้
ร่ำรวยร่ำรวย กับน้อง ถูกซึ่ง
อ่า
เขาก็มีอะไรกันในบ่ายวันนั้นบ่ายวัน Mothering Sunday นี่แหละ
อ่า
นะซึ่ง การดอกจันหลายๆดอกว่า sex scene สวยมาก
ถึงขั้นต้อง search ดู
จริงๆมัน นั่นน่ะฉันเห็นแล้วทันทีแหละคือ
<laughs>
อยากจะแน่นอนมันดูชัดเจนแต่ว่ามันสวยอ่ะมันอยู่ใน
อ่า
เป็นเรื่องของความรักอ่ะ
เออ
ความรักความอ่อนโยนการใช้สายตาที่สื่อสารการมือไม้อะไรอ่ะ
เออ เออ อืม อืม
แล้วก็แสงสวยภาพสวยมุมกล้องทุกอย่างมันไม่อุจจาระนะ
อืม อืม อืม
สำหรับป้านะ
อืม
แต่ในบ่ายวันอาทิตย์น่ะจริงๆแล้วพอเขามีนัดว่าเขาจะต้องไปเจอคู่หมั้น
ว้า
คือเจนก็รู้อยู่แล้วว่าพอมีคู่หมั้น
อ่า
แล้วพอก็บอกชัดเจนเลยว่าเออฉั
ฉันมีคู่หมั้น
นมีคู่หมั้นฉันจะต้องไปแต่งงานกับเขาฉัน
อืม
อยู่กับเธอไม่ได้หรอกนะเราก็
อืม
มีความสุขกันแค่นี้พออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้ว พอถึงเวลาพอก็ต้องขับรถไปหาคู่หมั้นซึ่งเขาปิกนิกกันอยู่
อืม
มันจะเป็นสามครอบครัวที่แบบว่าชนชั้นสูงด้วยกันน่ะซึ่ง
อ่าอยู่ในบริเวณ
อีกริมแม่น้ำหนึ่งจะต้องขับรถไป
อ่า หมายถึงว่า อ่า
จะต้องขับรถไปเขาไปปิกนิกในวัน Mothering Sunday เนี่ยแหละ ทีนี้มันจะมีฉากที่ กาดอกจันอีกหลายๆดอกว่าสวยมากก็คือหลังจากที่พอไปแล้วพองก็สั่งน้องเจนบอกเอานี้เนาะช่วงเนี้ยพ่อกับแม่ฉันเขาก็ต้องไปรอฉันที่ตรงที่ปิกนิกกันน่ะเธอก็นั่งอ่านหนังสือก่อนก็ได้เจนชอบอ่านหนังสือเพราะว่าจากคุณผู้ชาย
อืม อืม
บ้านนิเว่นเนี่ยก็อนุญาตให้อ่านหรอก
อืม
เดินได้แล้วก็มีพายนะมีห้องอ่านหนังสือมีอะไรอ่ะใช้ชีวิตได้สัก4 โมงเย็นเดี๋ยวพ่อแม่ฉันจะกลับมา
อืม
เฉพาะช่วงเวลาเนี้ยน้องเจน เปลือยกาย และเดินสำรวจบ้าน
อืม
ขอบอกเลยว่ากาดอกจัน
ต้อง ต้องเปลือยกายด้วยนะ
ก็เพิ่งเสร็จภารกิจใช่ป่ะแต่ว่ามันสวยอ่ะมันเหมือนแบบ
อ๋อ อ่า
นางไม้เลยพูดไม่ถูกเหมือนกันนะ
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็สวยแสงสวยความรู้สึกเรานะมันไม่อุจจาตา
อ่าอ่าอ่า อยากจะไปเดินเปลือยกายสำรวจบ้านบ้าง
การ เออบ้านสวยด้วยไง
ก็ใช่ไงเออ
เออบ้านแล้วแบบบ้านแบบเออใช
บ้านอังกฤษสมัยโบราณคนชนชั้นสูง
่ ถูก
ทำด้วยไม้ทำด้วยอะไรอย่างงี้มี
แล้วก็เป็นเข้าห้องสมุดเปิดหนังสือพลิกดู
อ่าอ่า อ่า
กินพายกินไวน์
อ่า อ่า
สวยจริงๆสวยจริงๆให้ตายเถอะ
อ่าอ่า
เนาะมันดูไม่อุจจาระนะมันดูไม่อุจจาระมันสวยจริงๆอืม
อ่า ค่ะ
ทีนี้ หลังจากนั้นหลังจาก ในขณะที่พอขับรถออกไป แล้วน้องเจนก็
สำรวจบ้าน
พอสำรวจบ้านเสร็จเรียบร้อยก็ขี่จักรยานกลับมาที่ครอบครัวที่
ของตัวเอง
ของตัวเองก็คือครอบครัวนิเวน
อืม
หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ที่แบบมันเศร้ามันสะเทือนใจและมันเป็นจุด พลิกอะไรบางอย่างที่ ทำให้เจนน่ะ เปลี่ยนชีวิต
อืม
อันนี้ไม่บอกไม่สปอยเลย แต่ขอบอกว่าหนึ่งสวยสองเรื่องมันก็สะเทือนใจแล้วมันก็สร้างกำลังใจให้กับ จริงๆในเรื่องนี้ถ้าเราจะมองก็คือ เป็นเรื่องของชนชั้นนะเนาะ
อืม
คือไอ้ชนชั้นขนาดว่าแบบ นัวเนียด้วยกันมาหลายปีด้วยอ่ะแล้วเจนก็ยอมนะ
อืม อืม
เจนเนี่ยสยบยอมอยู่แล้วหนึ่งก็รักพอล
อืม
แล้วก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าเธอก็เป็นแค่สาวใช้เป็นเด็กกำพร้าเธอไม่มีอะไรเลยดังนั้น
ไม่ได้มี อ่า
ก็ยอม
แล้วเจอกันปีละหนอย่างเงี้ยเหรอ
เออถ้าในเรื่องเนี่ยก็คือจริงๆเขาก็นัวเนียกันมาก่อนแล้ว
อ่า
เขา
มีแล้วมีโอกาสจังหวะไหนไปนัวเนียกัน
แล้วแต่
อ๋อโอเคโอเค
แล้วแต่
อะอยากรู้ไปดูเอาเอง
เออแล้วแต่จ้าแต่ในเรื่องเขาโฟกัสที่บ่ายวันอาทิตย์
ว่า บ่ายวันอาทิตย์
วันแม่
อ่า
อุบัติรักวันแม่นั่นแหละแต่หลังจากนั้นชีวิตมันเปลี่ยนไปอ่ะคือดูหนึ่งสวยสอง
อืมอืม
เห็นเรื่องราวของการแบ่งชนชั้นแบบชัด
อืม
สามก็คือในเรื่องของภาวะหลังสงคราม
อ่า
ภาวะหลังสงครามที่ผู้ชายเนี่ยมีน้อยนะ
อืม อืม
แล้วก็ ตายไม่เหลือแล้วมันคือไอ้ พวกแนวหน้ามันก็เจ็บมันก็ตายแต่ไอ้พวกแนวหลังเนี่ย
อืม
มันก็เป็นบาดแผล
อืม
มันเป็นบาดแผลที่แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ระเบิดออกมาคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะลูกไปหมดเลยฉัน
อืม
มีเงินมีทองสารพัดแต่ก็ ไม่รู้จะให้ใครล่ะ
อืม
ไม่มีใครสืบต่ออะไรอย่างเงี้ยโหลึกแบบซึมเศร้าอยู่เหมือนกันนะ
อืม มันก็จริงๆมันก็เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นเขาเรียกอะไรนะหนังเกี่ยวกับสงครามอะเนาะทำมาในอีกมุมหนึ่ง
มันอีกแง่มุมหนึ่งมันอีกแง่มุมหนึ่งแต่ตอนหลังอะเรื่องราวของเจนมันดำเนินต่อไปซึ่ง
เออ อืม
เร้าใจอะ
อืม
สนุกอะดูดูแล้วแบบเออเออเข้าท่าเข้าท่าดีอะไม่บอก ไปดูเอง
อ่ะฝาก
อย่ามัวแต่ดู
เลิฟ
ฉาก love scene กับฉากสำรวจบ้านล่ะ
ฉากอื่น ฉากดอกจันให้ไปดูฉากอื่นด้วยนะคุณผู้ฟังอ่ะ
<laughs> การดอกจันเยอะ
เราฝากไว้แล้วกันสำหรับสัปดาห์นี้นะเดี๋ยวดูว่าสัปดาห์หน้าเราจะหาภาพยนตร์เรื่องอะไรมา ชวนคุณผู้ฟังดูอีกนะคะลาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย